สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แม่เพ็ญอดถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดอกโป๊ยเซียนเยอะมากเลย มีทั้งชนิดใหญ่และชนิดเล็ก แปลกมากที่เขาปลูกรอบโรงแรม อาจจะเป็นเคล็ดลับในการเรียกเงินเรียกทองก็ได้ค่ะ ใครอยากทำตามก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลและสวยงามมากเลยค่ะ
ดอกโป๊ยเซียนเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกโป๊ยเซียนอ้อม แล้วก็ตรงกลางก็เป็นดอกโป๊ยเซียน นี่ค่ะ ตรงกลางเป็นดอกโป๊ยเซียนงามมากเลย เป็นโป๊ยเซียนใหญ่ขนาดใหญ่แล้วก็โป๊ยเซียนเล็ก เวลาดอกใหญ่ก็ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย อันนี้เป็นโป๊ยเซียนใหญ่ ดอกใหญ่มากงามมากเลย แล้วรอบๆนั้นก็เป็นโป๊ยเซียนเล็กค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้โป๊ยเซียนรอบเลย โป๊ยเซียนไม้มงคลปลูกรอบเลยค่ะ ปลูกรอบที่หน้าโรงแรม เป็นสวนดอกไม้ เป็นสวนดอกโป๊ยเซียนโดยตรงเลยค่ะ เขาอาจจะมีเคล็ดลับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เขาจึงได้เอาโป๊ยเซียนมาปลูก บอกว่าโป๊ยเซียนเป็นไม้มงคลเอามาปลูกแล้วเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา เขาอาจจะรู้เคล็ดลับนี้ก็ได้นะคะ จึงได้เอามาปลูก อันนี้แม่เพ็ญก็เดาๆเอาค่ะ อันนี้โป๊ยเซียนแบบเล็ก เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โป๊ยเซียนรอบเลยค่ะ และตรงกลางก็เป็นสวนโป๊ยเซียน แล้วก็มีต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงกลางสวยงามมากเลย เหมือนต้นมะกอก แต่คิดว่าคงไม่ใช่ค่ะ มะกอกที่นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้โป๊ยเซียนสี สีขาวๆเหลืองๆค่ะ ดอกใหญ่มากเลย รอบเลยค่ะ อันนี้ชั้นบน ชั้นบนของโรงแรม โอ้ ดอกใหญ่มาก อันนี้เป็นโป๊ยเซียนชนิดแบบไหนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันงามมากเลย มันจะมีหลายสี จะมีสีแดงสีชมพู แล้วก็จะมีสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ สีออกเหลืองออกชมพูปนกัน สวยงามมากเลย ไม่น่าละแขกเครือเขา เขาถึงได้เยอะ เต็มโรงแรม โรงแรมใหญ่กว้างมากเลย